วันนี้เด็กๆมาทำอะไรกันคะ
พี่สวัสดีครับ
เล่นทะเลเหรอครับ
ใช่แล้วครับ
แล้วบอสมากับใครคะ แล้วมีใครอีกบอสนั่งข้างใครคะ
หวาน
แล้วมาม่าขายอะไรลูกวันนี้มาม่าขายอะไร
เอ่อขายไม่ได้แม่ขายส้มตำบอก
แม่ขายส้มตำอ๋อ หวานหวานป้าขายอะไรคะป้าขายอะไร ป้าขายอะไรคะ
ขายส้มตำไหม
ขายอะไรคะ
แม่แม่ขายหมูบอก
อะไรนะ
ขายหมู
ขายปูที่ไหน
ขายหมูใน
ขายอะไร
ขายหมู ไปดูหน่อย
รีวิวรีวิว
แม่ก็อยากรีวิวของเล่นน่ะ
รีวิวของเล่นอ๋อเดี๋ยวหาสปอนเซอร์ก่อนนะคะ
แม่
จะรีวิวของเล่น
แม่แม่ซื้อให้ดอกบี้นะ
ค่ะ
นี่ มันเหม็นกิน แม่รถพี่เหลือมกันนะ
อันนี้ชื่อเด็กชายอะไรคะ
บอสไปกิน
พาคินอันนี้ชื่อเด็กชายอะไรคะ เด็กชายอะไรชื่อหวานครับสวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแฟนคลับสองหมื่นคนก่อน ว้าวอ๋อหวาน หวานหวานเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับสองหมื่นคนก่อนสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอาหวานสวัสดีครับก่อน
น้ำโค้ไหม
สวัสดีครับสองหมื่นคนก่อน
น้ำโค้
อ่ารักป้าไหมบอกก่อน โอ้โห รักป้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับหาดป่าตองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อที่ไหนคะ
ทะเลครับ
อ๋ออยู่ทะเลไม่ได้อยู่หาดป่าตองนะคะอยู่ที่ทะเล โอเคโอเคโอเค
น้ำมันชื่นสูงมากเลย
เอาเหรอ แล้ววันนี้น้องบอสค่ะอ่าแม่ขายขายของดีไหมครับ
ไป
อันนั้นทำอะไรคะ
น้ำปูไป
ทำอะไรคะ
ไป
<laughs> เหลือไข่สามแฟงไอ้สามสามแฟง อันนี้เด็กชายอะไรนะ
ปลาชิน
อ่ะ เอาหวานอันนี้เด็กชายอะไรนะ
ปลาชิน
ภาคินเรียนโรงเรียนอะไรคะ
ปลาถอน
อนุบาลสองอ๋อ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนคะ
ใส่นะ
drop ค่ะ drop drop อยู่ drop อยู่ อันนี้อันนี้กางเกงเมื่อคืนนี่ฮาโลวีน
เฮ้ย แม่เหม็นน้องบีมเลย
เหมือนน้องบีมเลยเหรอ อ๋อ
แม่น้องบีมต้องมีอะ
มีอะไร
รถหมู
เหรอ อ๋อพี่มอนา สวัสดีสามหมื่นคนก่อนลูกเร็วๆสามหมื่นคนดูอยู่
วิ่ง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 
อ่า bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye
เขาเจอตรงนี้ไหมบ๊ายบาย
อ้าวอ้าวพี่บอสพี่บอสนั่ง no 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 วิ่ง โอเคสวัสดี bye bye ก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
อ่า